สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่อยู่ในประเทศแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ สวัสดีออกไปไกลๆทั่วโลกเลยค่ะ มาค่ะ มื้อนี้มากินอันเมนูข้าวปุ้นค่ะ น้ำยาหม้อบักใหญ่เลยค่ะพี่น้องค่ะ น้ำยาป่าเนาะ น้ำยาป่าค่ะ แต่ว่า โอ้ย มอเตอร์ไซค์ก็จะแม่นแล่นเสียงดังเนาะ แต่ว่าที่เห็นเหลืองๆนี่ใส่ขมิ้นค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ขมิ้นเนาะ เป็นลูกชิ้นปลาค่ะ ลูกชิ้นหลายๆค่ะ ข้นๆนัวๆเนาะค่ะเนาะ น้ำยาข้าวปุ้นใส่ขมิ้นค่ะพี่น้องค่ะ เหลืองๆ ตักหลายๆโลด ว้าย น้ำลายไหล <laughs> ทันได้กินอยู่ มาค่ะ แซ่บๆนำกัน เข้ากับอันบรรยากาศฝนตกค่ะ มื้อนี้ฝนตกค่ะ ตกตั้งแต่บ่ายแล้วเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ดีแฮงค่ะพี่น้องค่ะ ลมเย็นสบายสดชื่น ฝนตกค่ะ น้ำยาข้าวปุ้นฮ้อนๆกับบรรยากาศเย็นๆ เข้ากันมากค่ะ เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะ แป๊บนึง เอาตะไคร้ออกก่อน น้ำยาป่าใส่ตะไคร้นะคะ เหลืองๆนี่ เป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้องคะ คำใหญ่ๆค่ะ ผักกะสิมีแตง แล้วกะอันปีกล้วยค่ะ ฝนตกหาผักกินบ่มีเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ากินกับปีกล้วยก็แซ่บค่ะ ขนมจีนกับปีกล้วยก็เข้ากันค่ะ เอาค่ะ เว้าหลายแล้วกินโลดเนาะบัดนี้ ซดอ่างหน้าก่อนค่ะ แซ่บค่ะ นัวน้ำปลาแดก แซ่บทุกอย่างคือเก่าค่ะ มื้อนี้ฝนตกหมดมื้อบรรยากาศเย็นสบาย แซ่บค่ะ คนมักเส้นเฮ็ดหยังกินก็แซ่บค่ะ ตำซั่วก็อร่อย ส้มตำก็อร่อย กินกับข้าวปุ้นก็แซ่บ กินกับหยังก็แซ่บค่ะ ลมเย็นเย็น ฝนตก ฝนตกรินๆ ตอนบ่ายอะตกบักแฮงเลยค่ะ ตกแฮงค่ะ ตกโดนนำ นึกว่าแต่สิบ่หยุดแล้ว เข้ากันมากเลยอะ ปลีกล้วยกับขนมจีนเนาะค่ะเนาะ ก้าง เอาก้างปลาออกบ่หมด ก้าง กินข้าวหื้อสิกินข้าวปุ้นลูกกินข้าวปุ้นกับแม่บ่ พอทอดไข่กับต้มยำไว้